สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน map Kaiju Universe นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลย เพราะว่า ขี้เกียจนะครับ ไม่มีอะไรมากขี้เกียจ ก็วันนี้มีตัวใหม่มานะครับ ไม่ไม่ใช่วันนี้ดิ มันมานานแล้วนะครับ แต่ เอ๊ะมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้มาอัดคลิปเพิ่งมาอัดคลิปตอนอีเวนต์มันหมดพอดี เอ๊ะมาตอนฮาโลวีนนั่นแหละครับ ก็นี่ครับมูโต้ไฟนะครับ ก็ เอ่ออ่านชื่อไม่ออกนะครับ Cleric MUTO น่าจะใช่นะครับ วิธีการได้รับก็คือ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีตอนลง map ไปนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันใน map เลยนะครับ นี่ครับมูโต้ใหม่นะครับ เป็นมูโต้ไฟนะครับ พอลง map มาก็จะประมาณนี้ครับ โมเดลถือว่าเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลย skill หนึ่งก็ โจมตีนะครับ ตีไกล ตีไกลอยู่นะครับ สาย hit run ถูกใจสิ่งนี้ ตีเร็วด้วยนะครับ skill สองก็ จะเป็นการ ทุบพื้น น่าจะทุบพื้นนะครับ พุ่งไปตบแล้วก็ทุบพื้นนะครับ skill สามก็ น่าจะพุ่งชาร์จ จริงด้วย ไม่รู้ว่าโดนแล้วติดสถานะอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโกงและโหดเลยนะครับ skill สี่ก็คำรามนะครับ แล้วก็พุ่งไปตบ stun หนึ่งทีนะครับ คำรามนี่ทำให้ตัวบินตกได้นะครับ พอคำรามเสร็จจะพุ่งไปตบ จะพุ่งไปตบนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรู stun แล้วติดไฟนะครับ เดี๋ยวมาลอง นี่ครับ ติดเอออ๋อ เวลาเราโดนคำรามเราจะติด slowness สี่เอ้ slowness เจ็ดด้วยนะครับ แล้วก็ติดไฟสองเลยนะครับ ติด stun ด้วย แล้วพอโดนก็จะติด heal สถานะ heal ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลอง นี่ครับ ถ้าใช้โดนจะติดสถานะ regen สอง จะทำให้รีเลือดไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูท่า R นะครับ R จะเป็นการคำรามแล้วก็ buff นะครับ buff speed สองแล้วก็ติดไฟหนึ่งนะครับ เราสามารถ กด buff แล้วก็ ไปไล่ตีอย่างนี้เลยครับ ตีติดไฟด้วยนะครับ น่าทุก skill น่าจะติดไฟนะครับ ถ้ากด buff แล้ว ประมาณนั้นครับ แล้วก็ skill T นะครับ พอใช้เสร็จแล้วจะติด buff ด้วยนะครับ เป็น buff โล่อะไรนี่แหละครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือ buff อะไร แต่ว่า skill T เวลาใช้แล้วจะติด เอ้ย จะเก็บ stack ได้ด้วยนะครับ ทำให้กด skill P ได้นะครับ พอเก็บ stack เก็บ stack ครบแล้วเรากด P ก็จะกลายเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ ร่างติดไฟนะครับ เดี๋ยวดู skill V นะครับ skill V จะเป็นการ dash ไปเฉยๆนะครับ dash ไปข้างหน้า โดยใช้ stamina ครับ dash ได้เรื่อยๆเลยจนกว่า stamina จะหมด ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างกิน stamina หน่อย เดี๋ยวมาดูเปลี่ยนร่างเลยดีกว่า อย่างเท่ เวลาแปลงร่างก็จะติดไฟอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์อาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่เพราะผมปรับกราฟิกไว้ต่ำ เดี๋ยวคลิปมันจะ lag นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าหมดเลยนะครับ เอ้ย เปลี่ยนสองสามท่านะครับ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับสักท่า แต่ skill มันจะเร็วขึ้น จะทำทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับ มันจะเปลี่ยนเฉพาะ skill สี่นะครับ เอ้ย skill สี่หรือเปล่าวะ skill สี่น่า น่าจะเปลี่ยนเป็นพ่นไฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมก็ไม่ค่อยจำได้เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ครับ เดี๋ยวเก็บ stack ใหม่ครับ เดี๋ยวดู skill สี่นะครับ น่าจะพ่นไฟ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับพ่นไฟทีละหกสิบสี่นะครับ น่าจะติดไฟด้วย ติดไฟด้วยนะครับ เวลาคำรามก็ จะ buff regen หนึ่ง speed สอง แล้วก็ไอ้ buff โล่นี่นะครับ กดทีก็ เพิ่ม strength แต่ติด slowness สามนะครับ ตัวนี้ถือว่าโกงมากเลยนะครับ ว่ามันตีเร็วแล้วมัน hit run ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการได้รับตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเราต้องมี G-Cell ประมาณ แปดหมื่น นะครับ แล้วก็ไปเล่นอีเวนท์ที่อยู่ทางฝั่งอาร์กติกนะครับ มันจะเป็นประตูให้เราเข้าไปนะครับ แล้วผมจะพาไปดู ตอนนี้เราอยู่อาร์กติกแล้วนะครับ แล้วพอเรามาอาร์กติกให้เดินตรงมาเลยนะครับ มันจะมีประตูอยู่นะครับ นี่นะครับ ประตูอยู่ด้านหน้า ประตูจะมีเวลาเปิดอยู่นะครับ แล้วพอเปิดข้างในแล้วเป็นยังไง มันก็จะเป็น ข้างในก็จะมีบัลลังก์นะครับ นั่นแหละครับ ให้เราไปอยู่ในบัลเอ่อให้เราอยู่ในบัลลังก์ให้ครบสามร้อยวินาทีนะครับ แล้วพอเราอยู่ครบสามร้อยวินาทีแล้ว เอ่อเราก็สามารถ ปลดล็อก ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปภาพข้างในให้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ถือว่าตัวนี้ควรจะมีไว้นะครับ มันเพราะว่ามันโกง สำหรับผมผมว่ามันโกงนะครับ แต่ข้อเสียก็ เรื่องท่านี่แหละครับ เวลากด R กด T มันจะบัฟช้านะครับ นี่ครับมันช้า และเวลาเราใช้ใช้เอ่อใช้ท่า R มันก็จะมีบัฟติดไฟ เราก็ติดไฟด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เราตีศัตรูแล้วเราติดไฟนะครับ เราก็เสียเลือดด้วย ก็เวลาใช้ก็ระวังหน่อยครับ ระวังตายเอง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ